เอาละพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เฮาก็สิมาเลาะเบิ่งป่า เบิ่งเห็ดในป่าอีกแล้วพี่น้อง <laughs> เลาะเบิ่งซื่อๆ <laughs> มันแห้งแล้งมากเลย
ไม่มี เพราะฝนมันไม่ตก
เออๆ
มาดูเฉย
ให้มัน
มาก็ได้ มันมีให้ก็เอา
ไหน มี โอ้ย จีสัน
นี่ไงลูก
Titta.
Jag bara tittar på dig.
Nå.
Jag säger titta in the där.
นี่พี่น้องจ๋า กระโปรง
Kanske hitta den.
กระโปรง <laughs> กระโปรง บ่คิดว่าสินั่นดอก บ่คิดว่าสิได้เห็ด
ตัด เออ
Oh, dingy.
เอาไปหาให้มาม่าอีกหน่อยสิ
มีเห็ดพอเก็บพอนั่นอยู่พี่น้องเอ้ย
เก็บให้ยาย
เออ
พอให้ยาย ไปตื้มกัน ของอันเก่า มันน้อยก็มีแล้วเนาะลูกเนาะ
น้อย
ถ้าเราไม่เอา
ถ้าบ่เอาของคนอื่นก็สิมาเอาคือเก่าพี่น้องเอ้ย
ไป
เพราะว่างวดตะหันเห็นหลายหม่องอยู่ มันหายไปเบิด มีคนลัก มีอยู่บ่บัดนี้ หือ
Hitta den först.
เจสัน hitta.
Där.
โอ้ย
เจสัน hitta.
Här.
นี่
งาม
Hitta det
บ่แม่นแม่เหยียบแล้วบ่
Hitta den.
Yes. อยู่นั่นแหละ เห็น
Det där då?
มีคนเหยียบแล้ววะเนาะ ไป แม่นี่แหละวะ
นะ เฮิ่นนะ เฮิ่นนะ เอ้ย จีสันหน่อย เฮิ่นนะ มือเพิ่นนะ
ฮึบ นู่น
ดอก
ดอกสวยเลยค่ะ
ตัดขาไป
มันนั่นนี่ละอ่ะ
มึงเห็ดอีหยังเนี่ยพี่น้องเอ้ย ดอกเบ้อเร่อเท่อเลยว่ะ แม่นอีหยังนะ บ่แม่น
มันไม่ใช่ เขากินแต่เราไม่กิน
นี่น้อยอยู่พี่น้องเอ้ย น้อยๆ อะเจาะอะแจ๊ะ <laughs> บุกป่าพี่น้องเอ้ย บุกป่าหาเห็ดพี่น้อง <laughs> เห็ดกระจังผีเนาะ ผีมีไม้ก็เอาไม้มาเล่นนำ <laughs> เอ้ย เจสันหน่อยก็เลย เฮิ่นนะ ใส่ไม้อะ เฮิ่น เฮ้ยเนาะ ใส่ได้หลายปานใด <laughs> ป๊าด ได้พอแกงอยู่
อะไร
เออ เอาล่ะพี่น้องเอ้ย ส่ำนี้ล่ะ คลิปนี้ก็ได้ เพาะเจาะ เพาะกระเทิน พอมาย่างเล่น <laughs> พอมาย่างเล่นให้สมเซินธรรมชาติซื่อ <laughs> สมเชยหั้นนะ <laughs> เออ ไปละพี่น้องเอ้ย นี่